ขอสวัสดีสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ วาระต่อไปที่จะมาพิจารณาร่วมกันก็คือวาระที่ 8 นะคะ พิจารณาแผนงานและงบประมาณประจำปี 2565 ของสหกรณ์ของเรานะคะ เราจะมาดูว่าแผนงานที่ปีที่แล้วเราได้ร่วมกันตั้งไว้ปีนี้ ผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะดูจากรายละเอียดในเอกสารที่อยู่ในมือของสมาชิกนะคะ เราจะมาดูแผนงานที่สหกรณ์ของเราได้ตั้งไว้ในปี 2565 นะคะ มีทั้งแผนการรับสมาชิกเพิ่มนะคะ มีแผนการระดมทุนของสหกรณ์นะคะ และมีแผนการบริหารสินเชื่อ และก็แผนการรับดอกเบี้ยเงินกู้จากสมาชิกนะคะ ตามรายละเอียดต่อไปนี้นะคะ ในส่วนของแผนการดำเนินงานที่เราได้ตั้งไว้เนี่ยสหกรณ์ได้มีการทำโดยหาข้อมูลจาก 3 ปีย้อนหลัง โดยทำเป็นสถิติที่ผ่านมานะคะ โดยสมาชิกสามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ท้ายเล่มของเอกสารในภาคผนวกนะคะ จะแนบไว้ให้ที่หลังของเอกสารทุกแผ่นนะคะ ทุกเล่มนะคะ เราจะมาดูแผนงานของสหกรณ์ในปี 2566 นะคะ ในด้านการรับสมาชิกเพิ่มนะคะ ในปี 2565 เนี่ยทางฝ่ายบริหารของสหกรณ์คาดการณ์ว่าจะมีสมาชิกเพิ่มมาที่ 133 ท่านนะคะ พอสิ้นปีบัญชีก็กะว่าคาดการณ์ว่าจะมีสมาชิกทั้งหมดอยู่ที่ 1,700 ท่านค่ะ ในส่วนของแผนการระดมทุนนะคะทุนเรือนหุ้นที่เราทำเป้าหมายหรือว่าคาดการไว้ก็คือ 9,500,000 บาทนะคะ 9,500,000 บาทเนี่ยถ้าเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยมีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นประมาณ 5% นะคะ ในส่วนของทุนเรือนหุ้นสิ้นปีสหกรณ์คาดการไว้หรือว่าวางเป้าหมายไว้ว่าจะมีทุนเรือนหุ้นทั้งสิ้นอยู่ที่ 87 ล้านบาทนะคะ ในส่วนของการรับฝากเงินออมทรัพย์พิเศษนะคะที่สหกรณ์รับฝากจากสมาชิกในปี 2565 สหกรณ์ทำแผนรับฝากเงินจากสมาชิกทั้งสิ้น 23,500,000 บาทนะคะ และสหกรณ์ก็ได้มีการคำนวณแผนที่สมาชิกคาดการณ์ว่าจะมาถอนเงินกับสหกรณ์อยู่ 22,200,000 บาทนะคะ สรุปแล้วเนี่ยเงินฝากออมทรัพย์พิเศษคงเหลือสิ้นปีจะมี 24,800,000 บาทนะคะ ตามเอกสารที่สมาชิกถืออยู่นะคะ ในส่วนที่ 3 ก็คือแผนการบริหารสินเชื่อ ในปี 2565 สหกรณ์ได้มีการวางแผนให้สมาชิกกู้เงินอยู่ที่ 49 ล้าน 3 แสนบาทนะคะ และในส่วนของชำระคืนระหว่างปี 46 ล้าน 9 แสน 7 หมื่นบาทนะคะ สรุปแล้วเนี่ยลูกหนี้คงเหลือสิ้นปีสหกรณ์จะมี ลูกหนี้อยู่ในมือ ประมาณ 92 ล้าน 4 แสน 5 หมื่นบาทนะคะ และในส่วนของแผนการรับชำระ ดอกเบี้ยเงินกู้นะคะสหกรณ์ได้มีเป้าหมายในการรับชำระดอกเบี้ยเงินกู้ในปี 2565 อยู่ที่ 7 ล้าน 7 แสนบาทนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 4.24% นะคะ อันนี้คือแผนงานและงบประมาณ ของสหกรณ์ปี 2565 นะคะ โดยหลักๆอยู่ก็จะมีอยู่ 3 แผนด้วยกันนะคะ ต่อไปเราจะมาดูที่แผนประมาณการรายได้ค่าใช้จ่ายประจำปี 2565 นะคะ แผนของ รายได้ค่าใช้จ่ายของสหกรณ์ปี 2565 เนี่ยสหกรณ์ได้วางแผน ประมาณการรายรับอยู่ทั้งสิ้น 7,880,000 บาทถ้วนนะคะ โดยมีค่าใช้จ่ายประมาณการที่ 3,630,000 บาท รวมแล้วคาดการณ์ว่าสหกรณ์จะมีกำไรสุทธิในปี 2565 ที่ 4,250,000 บาทนะคะ เราจะมาดูรายละเอียดต่างๆว่าในส่วนของรายได้เนี่ย รายได้ตั้ง 7,880,000 บาท เรามีรายได้จากที่ไหนบ้าง เราก็สามารถดูในรายละเอียดนะคะ ประมาณการรายได้ รายได้หลักของสหกรณ์ก็จะมาจากดอกเบี้ยรับจากเงินให้กู้ ซึ่งสมาชิกได้กู้เงินไปกับสหกรณ์และได้มาชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ยให้สหกรณ์ทุกๆเดือนนะคะ ปีนี้เราคาดการณ์ว่าสมาชิกชำระอยู่ที่ 7,700,000 บาทนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มมา 4.24% นะคะ แล้วก็ในส่วนรายได้ค่าธรรมเนียมแลกข้าวก็ประมาณ 13,300 บาทนะคะ เพราะสมาชิกเราจะเพิ่มที่ 133 ท่าน ก็คือท่านละ 100 บาทก็จะกลายเป็น 13,300 บาทนะคะ และจะมีผลตอบแทนจากการลงทุนถือหุ้นชสคประมาณ 25,000 บาทนะคะ ในส่วนของดอกเบี้ยธนาคารก็จะมีประมาณ 10,000 กับ 1,700 นะคะ ดอกเบี้ยตั๋วสัญญาใช้เงินเงินเฉลี่ยคืน 60,000 บาทค่ะ ค่าเช่าที่ดินแทนการชำระหนี้ 42,000 บาท และรายได้อื่นๆอีก 28,000 บาท รวมแล้วเนี่ยในปี 2565 สหกรณ์จะมีรายได้ประมาณการที่ 7,880,000 บาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 3.70% ค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็ได้มีการแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในประเภทต่างๆนะคะ ก็คือ 1 ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ก็จะมีทั้งเงินเดือน ค่าจ้าง ค่าประกันสังคม กองทุนทดแทน ค่าบำเหน็จเจ้าหน้าที่นะคะ ปีนี้ในส่วนของประมาณการรายจ่ายอยู่ที่ 1,003,000 บาทนะคะ เพราะสหกรณ์ของเรามีเจ้าหน้าที่ 3 ท่านนะคะ โดยที่รายละเอียดแต่ละท่านได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเนี่ย จะมีในเอกสารในท้ายของเราเนาะ อยู่ในภาคผนวกนะคะ ได้มีการแจ้งรายละเอียดให้ด้วยนะคะ ในส่วนที่ 2 ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเสื่อมราคาอาคารสำนักงานนะคะ ปีนี้เราตั้งไว้ทั้งหมดเนี่ย 429,000 เป็นค่าเสื่อมราคาอยู่ที่ 300,000 นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นค่าดูแลระบบคอมพิวเตอร์โปรแกรมของสหกรณ์ 78,000 บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายสิทธิการใช้ซอฟต์แวร์ 20,000 บาท ค่าซ่อมแซมบำรุงทรัพย์สิน 23,000 บาทนะคะ นอกนั้นก็จะมีภาษีป้าย ภาษีโรงเรียน และค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิกก็จะมีค่าสวัสดิการเงินกู้เงินสะสมนะคะ ที่สหกรณ์ได้ตัดเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็มาสะสมไว้เป็นกองทุนสวัสดิการกับสหกรณ์ทุกเดือนนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเราตัดตัวนี้นะ จัดสรรตัวนี้ไป 1,156,000 กว่าบาท ปีนี้คาดการณ์ว่าเราสหกรณ์จะจัดสรรทุนสวัสดิการเกี่ยวกับสมาชิกอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณ 3.78% นะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดำเนินงานนะคะ ก็จะเป็นหลักๆ ก็จะเป็นดอกเบี้ย เรามีหน้าที่จ่ายดอกเบี้ยเงินรับฝากให้สมาชิกนะคะ โดยค่าจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเราตั้งไว้ที่ 400,000 บาทนะคะ 400,000 บาท เพื่อจ่ายค่าดอกเบี้ยเงินฝากที่สมาชิกไว้วางใจให้มาฝากเงินกับสหกรณ์ และสหกรณ์เอาเงินส่วนนี้ไปบริหารจัดการให้สมาชิกกู้ แล้วก็เอามาเป็นทุนในสหกรณ์ต่างๆ นะคะ ส่วนอื่นๆ ก็จะเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงพาหนะ ค่าเบี้ยประชุม ค่าตอบแทนผู้ตรวจสอบกิจการ ค่าสอบบัญชีนะคะ สมาชิกก็สามารถอ่านได้ในเอกสารต่อไปนะคะ และในส่วนค่าใช้จ่ายอีกตัวหนึ่งที่มียอดสูงก็คือค่าใช้จ่ายในการประชุมใหญ่ก็คือ 140,000 บาทนะคะ โดยค่าใช้จ่ายประชุมใหญ่เนี่ย ค่าใช้จ่ายจริงๆ จะมี ในส่วนของในการประชุมกลุ่มนะคะเพราะว่าสหกรณ์ได้ตัด ให้ สมาชิก1ท่านเนี่ยให้เป็นค่าใช้จ่าย50 บาทต่อท่านนะคะเพื่อใช้ในการประชุมกลุ่มนะคะ ในส่วนอื่นๆก็จะเป็นเอกสารค่าเช่า สถานที่ในการประชุมนะคะค่าเบรกต่างๆนะคะปีนี้เราตั้งไว้ที่ 140,000 นะคะ ในส่วนของค่ารับรองก็มีตั้งไว้ 28,000 นะคะค่าเครื่องเขียนแบบพิมพ์ 37,000 กว่าบาท นอกนั้นก็จะเป็นค่า สาธารณูปโภคก็คือค่าน้ำค่าไฟ ของสหกรณ์ 45,000 นะคะ แล้วก็จะมีค่าของใช้สำนักงานค่าไปรษณีย์ต่างๆสมาชิกสามารถอ่านได้ในรายละเอียดของ ในเอกสารได้เลยนะคะและที่สำคัญปีนี้เราจะมี ค่าเสื่อม ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะไม่ใช่ค่าเสื่อมนะคะค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเราก็ได้มีการตั้งไว้อีก 70,000 บาทนะคะรวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายของสหกรณ์ ทั้ง4รายการเนี่ยตั้งไว้ที่ 3,630,000 บาทนะคะ ในส่วนของการจัดซื้อครุภัณฑ์นะคะปีนี้ก็จะมีการตั้งงบประมาณแผนการซื้อครุภัณฑ์อยู่3รายการนะคะก็คือ1คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ1ชุดนะคะ 27,000 บาทชุดโซฟารับแขก1ชุดนะคะ 17,000 แล้วก็พัดลม2ตัว 2,000 บาทรวมเป็น 19,000 บาทนะคะ สรุปแล้วเนี่ยในปี 2565 เราได้มีการวางแผนและ วางแผนงบประมาณอยู่ที่ งบประมาณทั้งสิ้นนะคะ รายรับอยู่ที่ 7,880,000 บาทงบประมาณรายจ่ายอยู่ที่ 3,630,000 บาท และประมาณการกำไร คาดกันว่าปีหน้าเราจะมีกำไรประมาณอยู่ที่ 4,250,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดของ ประมาณการรายรับรายจ่ายประจำปี 2565 นะคะถ้าสมาชิกท่านใดอยากทราบรายละเอียดต่างๆในแต่ละ รายการเราสามารถไปดูใน ท้ายเอกสารนะคะในภาคผนวกนอกจากมีรายละเอียดต่างๆที่ไปที่มาของตัวเลขให้สมาชิกดูด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรายได้ ของเจ้าหน้าที่กรรมการปีนี้เนาะนโยบายของ กรมส่งเสริมสหกรณ์หรือว่าสหกรณ์จังหวัดเขาก็ให้มีการเปิดเผยรายได้ค่าใช้จ่ายรายได้ของคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ทุกท่านสหกรณ์ก็ได้มีการทำรายละเอียดแนบไว้ในเอกสารด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของ แผนงานและงบประมาณก็ จะมีเพียงเท่านี้นะคะหากสมาชิกท่านใดมีข้อ สงสัยหรืออยากจะสอบถามก็สามารถถามได้นะคะ